สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องคราวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าจาก lazada นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องมาแกะกล่องกันดูนะครับว่ามันคืออะไร ใช่ที่ไหนเล่าโหเอ้ยก็มีเขียนบอกแล้วใน description นะครับ แล้วก็หัวข้อในวันนี้ ใน YouTube อันนี้ยังไม่แกะนะครับ เพราะว่าพอผมได้มาจากไปรษณีย์มันก็ เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมาแกะ แม่งหน้ากล้องเลย เพื่อ เก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะว่าผม มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยังไม่ได้ แกะเลยอะ อะไรนะครับปื๊ด ปื๊ดปื๊ด ปื๊ด เหนียวแน่นเหนียวแน่น ห่อมาห่อมา โอ้โหแพ็กเกจ พระเจ้าจอตกใจนิดนึง แต่ไม่เป็นไรราคามันถูกมากนะครับ ผมไปดูไทยใน ร้านไทยพัสดุโฮมโปรหรือว่า ในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ราคาเจ้าของชิ้นนี้เนี่ย ทำไมผมต้องทำเป็นความลับด้วยนะ ราคาของไอ้เจ้าตัว timer เนี่ย ส่วนมากจะราคา เป็นพันทั้งนั้นนะครับ มีที่ Lazada นี่แหละครับ โอ้โห ผมตกใจเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นจะหาซื้อในราคานี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันราคาเพียงแค่500กว่าบาทเท่านั้นเอง เนี่ย523บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดรวมส่งเลยนะ เนี่ยเป็น Water Timer ครับ ก็โอเคนะ มันแค่ขุกขักขุกขักมาเฉยๆนะ แล้วก็มีฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะมากเลยเห็นนะครับ โอ้กล้องเป็นไร มันไม่มี contrast นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นหน้าต่างมันนะครับ ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อน ราคาไม่แพงนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกๆท่านนะครับ ผมก็ จะเอามารีวิว แล้วกัน คลิปนี้เป็นแค่แกะกล่องให้ดูเฉยๆว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ